สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยต้านริ้วรอยช่วยต้านผิวแก่ริ้วรอยแก่ๆได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ซึ่งจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้กล้วยนะคะ ใครจะใช้กล้วยแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของกล้วยนะคะก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเรานะคะ ช่วยลดอาการช่วยลดสิวเซียนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จะทำให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ เราจะใช้กล้วยประมาณ ครึ่งนี้นะคะ ไม่ถึงครึ่งดีนะคะ เราจะใช้ประมาณ 1-2 ช้อนชาหรือกะเอาตามใบหน้าเรานะคะ หลังจากนั้นให้เรานำกล้วยไปขูดหรือไปบดยังไงก็ได้นะคะ กล้วยถ้าเขาสุกงอมแล้วเขาก็จะออกมาดำๆแบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือมะนาวนะคะ ในส่วนของมะนาวถ้าใครแพ้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ มีน้ำส้มหรือน้ำสับปะรดหรือน้ำมะเขือเทศสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวก็จะมีกรด AHA เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่1ช้อนชานะคะ บีบลงไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ เราจะเติมเบบี้ออยจอร์นสันนะคะ ใครมีสีไหนใช้สีนั้น ใครไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันมะกอกสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของเบบี้ออยจอร์นสันเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้เบบี้ออยจอร์นสันอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ เข้ากันนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ถ้าใครใส่น้ำมะนาวนะคะ สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้นะคะ จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงนะคะ ใครอยากจะเติมอะไรลงไปก็เติมได้เลยนะคะ สูตรนี้ขัดได้นิดๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกล้วยไม่เป็นไรนะคะ ขัดได้เขาไม่บาดผิวนะคะ ผิวจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ หลังจากที่เราไปล้างแล้วหน้าของเราเนี่ยจะใสมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกหนากว่านี้ก็ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ